ด้วยนะฮะ ก็อยู่กับผม วินผู้เป็นสายฟรีนั่นเองนะครับ ก็ วันนี้มาเล่นเหมือนเดิมนะครับ เกมไททันนะครับ เป้าหมายหนึ่งพันตัว กูต้องเฮ้ยเกยกี่รอบวะเนี่ย รอบเดียวมั้งนะ ยังยังยังไม่พร้อมยังไม่พร้อม ยังไม่พร้อม คนดูแม่งยังไม่มีเลยอ่ะโอ้โห hey guys มากเลยอ่ะ hey guys hey guys นี่ hey guys มันใช่ชื่อคลิปของกู ใช่เราขอสาบานว่ากูไม่มีคนดู stream จอบอจอจอ คืออะไรวะ อืมบันทึกไว้ดูภายหลังมึงบันทึกอะไรไว้ มันเป็นเพลงใช่ไหม โอเค โอเค กูขอโทษ มันติดลิขสิทธิ์ไหมวะ แต่ขอให้อย่าติดเลย ไม่มีใครดู โอเค ไม่เป็นไร so sad เออ so sad ไม่มีใครดู โอเค ไม่เป็นไร มันไม่ใช่ไม่ใช่มีคนดูนะเหี้ยแม่ง เกมกูค้างด้วย มันไม่ใช่ไม่ใช่มีคนดูนะเหี้ยแม่ง เกมกูค้างด้วย ในที่สุดเครื่องสำรองกูก็แจ้งเตือนสักทีนะ หวังว่ามันคงจะมีคนมาดูนะ คุณ The Dream เขายังไม่มาเลย รอคุณ The Dream โอเค มีคนมาแล้วครับ เปิดห้องเลยไหม Ender เปิดห้องเลยไหม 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 เปิดห้องเลยแม่ อย่าพึ่ง ได้ได้ได้คอมอนซับแมน ได้ เดี๋ยวเราแต่งตั้งให้คุณ Ender เอส ยู จี จี เขาเป็นแอดมินแป๊บนึงนะ รอแป๊บนึงนะเพื่อนเดี๋ยวเราแต่งตั้งให้นายเป็นแอดมินแป๊บ หอย ดู stream ตัวเองมึงก็เป็นน้อยห่า มันจ้ากู ลุก อ้าวไอ้เหี้ย stream กูอยู่ไหนวะ Win F E fuck dead free free fire ไม่ อ้าวไอ้ จ้าสิบเจ็ดคน F free free fire ไม่ เพิ่มผู้ดูแลไป จ้าสิบเจ็ดคน F free free fire ไม่ โอเคเพื่อนตอนนี้นายเป็นแอดมินแล้วนะ จบ ในฐานะของเครื่องสำรองโนสามเราจะเอาแอดมินออกแล้วก็ให้คุณเดอะดรีมเขาเป็นแอดมินไปด้วยนะ คุณเดอะดรีมคุณเป็นแอดมินนะ ใช่ใช่เราผมให้เขาเป็นแอดมินนะ เรื่องในว่าเขาเป็นเพื่อนผมนะฮะใช่ตอนนี้ผมก็ไม่มีใครแล้วนอกจากสองคนนี้คุณเดอะดรีมแล้วก็คุณเอนเดอร์ที่ดีมาก แต่มันไม่มีคนหนึ่งนะ คนคนนั้นแหละใช่ไหมเพื่อนได้ได้หมายถึงคนคนนั้นใช่ไหมที่เขาแบบเอ่อตอนนี้แทบจะไม่มีแล้วอะ ใช่ไหมเขาเขาไม่เขาไม่ได้อยู่ในแก๊งของเราแล้วใช่ไหม แอดอินอะไรคือแอดอินนะเพื่อน เราไม่มีคุณ พี เอส ซี หลงแล้วครับจังหวะเนี้ย คือเขาเลยครับ มาด่าผมเนี่ยฮะ แม่ มันช่างดีเหลือเกินว่ะ อยู่ให้เด็กด่าเนาะ กูอย่างนี้ก็น่าจะเชื่อเพื่อนกูมากกว่านั่นเด็กด่า อยู่ทำไมให้เด็กด่า แม่ เด็กนี่มัน เวนจริงๆเลย เดี๋ยวนะแล้วกูจะมาเอาอะไรเนี่ย ตีมหลุดเพื่อน อืมนั่นแหละนั่นแหละใช่ใช่ stream หลุดใช่ ใช่ stream หลุด W เดี๋ยว W I N F N A F ปิด stream แล้วก็เปิดใหม่ ซ่าเออ เอ้ยมีไม่มีคนดู stream เราก็ Shut up Shut up ไม่ไง shut up ปะล่ะเฮ้ย shut up ดิ shut up เออ get out เลย get out get out เปิด stream แล้วปิดใหม่นะเพื่อน ปิด stream แล้วเปิดใหม่ ปิด stream แล้วเปิดใหม่ เปิดใหม่ stream จะหายหลุด อะไรนี่ โอเค โอเค เดี๋ยวผมไปติดตามคืนนะ Hey bot bot yo get out go get it creative หรือ go get it ตอบกลับความคิดเห็นของคุณ เอ่อ เดี๋ยวก่อนนะ มันจะ dark บีไปแหละ มัน dark นะ